ยศไง
เปล่าเปล่าค่ะไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ
บอกความจริงมาสิทำไมคุณต้องโกหกด้วย
เพราะฉันไม่อยากตกงานค่ะ ถ้าเกิดฉันตกงานฉันก็จะไม่เหลือเงินแล้วฉันก็จะต้องเจอกับปัญหาที่ยุ่งยากมากขึ้น คุณลองคิดดูสิคะ พวกคุณทุกคนไม่มีใครตามหาผู้หญิงคนนั้นเจอเลย แล้วคุณคิดว่าฉันจะตามหาเธอเจอได้ยังไงล่ะคะ
ฉันจะฆ่าเธอซะ
นาตาชาเดี๋ยวก่อนสิ
เธอหลอกให้ฉันมีความหวังเพราะแค่อยากรักษางานต่ำๆเอาไว้เหรอฮะคิดจะทำให้ฉันดูโง่หรือยังไงฉันจะฆ่าเธอตรงนี้เลย
นาตาชา
ปล่อยนะ
นาตาชา
อากาศปล่อยฉันนะฉันจะฆ่านางนั่นให้ตายคามือฉัน
นาตาชาหยุดนะ
ลากตัวไม่นี่ไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ไล่เธอไปซะ
คุณคะฉันขอโทษจริงๆค่ะ ฉันยอมรับว่าฉันทำผิดจริงๆ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะ ได้โปรดอย่าไล่ฉันออกจากงานนี้เลยนะคะ ขอร้องล่ะได้โปรด
อากาศบอกให้เธอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อย่างนั้นฉันเอาเธอตายแน่ๆกล้าดียังไงถึงได้มาโกหกฉันแบบนี้
นาตาชาหยุดนะคุมอารมณ์หน่อยสิปากีออกไปเข้าห้องก่อนไปเร็ว
คุณคะขอร้องเลยค่ะ
เร็วเข้า
ไป
เดี๋ยวก่อนค่ะขอร้องล่ะฉันขอร้องช่วยฟังฉันก่อนนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆคือฉันยอมรับผิดฉันเสียใจจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณเสียความรู้สึกตอนที่คิดแผนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้พวกคุณรู้สึกแย่หรือว่าเสียความรู้สึกเลยสักนิดเดียวนะคะ ได้โปรดฉันเสียใจค่ะฉันขอโทษจริง
ออกไปปากีออกไปสิ
ๆขอร้องค่ะได้
เข้าห้องไปเร็ว
ฉันไม่เอา
มาเร็ว
โปรด
เธอไว้แน่ๆกล้าดียังไงถึงมาหลอกฉันแบบนี้นางตัวแสบฉันจะฆ่าแก
เข้าห้องเถอะเร็วเข้า นาตาชา เร็วนาตาชา นาตาชาพอได้แล้ว
นางฟ้าเงาเสียงจันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:30 น.